สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พาเพื่อนๆมาตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดข้างธกส.ค่ะ มาดูซิว่าวันนี้มีผักอะไรมั่ง เอาผักอะไรมาขายเพื่อนๆมาช่วยขายหน่อยนะคะ มีมะเขือค่ะ มะเขือสดๆจากสวนแล้วก็มะเขือพวง ผักกูดค่ะผักกูดก็ยอดเล็กๆเนาะเป็นผักกูดเหลืองยอดเล็กไม่ใช่ผักกูดใหญ่ยอดเขียวๆใหญ่ๆนั่น
ตรงนี้ค่ะ สามอันแล้วก็นี่สองอัน
ค่ะบวบหอม พอดีลูกค้ามาซื้อบวบหอมพอดี เอานี่พี่เอาอันนี้เอาถุงนี้อันนั้นมันใหญ่เกิน
เขาเอากี่อัน เขาเอากี่อัน
สาม
5 อัน เขาเอาหลายอัน
โอ้ 5 กรัม พอดีลูกค้ามาซื้อบวบหอมเนาะ จ้ะ มีบวบหอมเนาะลูกค้าก็มาซื้อละ
วินจะเอาอะไร
ไม่
จ่ายตรงโน้นเลยค่ะ
นี่พี่นู่นตังข้างหลังนู่นตังทอนตังทอน
ฝากตรงนี้ก่อนนะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากวันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยววางวันนี้ก่อนเนาะ
ชะอมค่ะ บวบหอมมีมานิดหน่อย
หมดแล้ว
ลูกค้าซื้อ
หมดเหมาไปหมดแล้ว
ฝักเพกา อะไรนะเนี่ยดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวละหันไปทางโน้นด้วยนะ
ค่ะแตงนิดหน่อยแตงถุงเดียวนะไม่นิดหน่อยแล้วถุงเดียวมีหน่อไม้ดองแล้วก็มีกะเพราโหระพานางรักค่ะ
ถั่วต้ม หันมาทางข้าวหมากด้วยมาโปรโมทข้าวหมากตรงเนี้ย
มาโปรโมทข้าวหมากให้เพื่อนหน่อยเพื่อนขายแต่ข้าวหมากนี่แหละทั้งปีเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ป้องกันมะเร็งได้นะคะบอกด้วย
ตัวเองพูดไปเลย
ป้องกันมะเร็งได้นะคะคุมน้ำตาลไม่ให้ขึ้นไม่ให้ลงดีท็อกลำไส้จ้ารักษาอาการไปทองนะข้าวหมากไม่ได้กินเพื่อความอร่อยอย่างเดียว
จ้า สะอาดด้วยดูสิ แพ็กเกจเขาเรียกแพ็กเกจใช่ไหม
แพ็กเกจ
สวย
จ้า
แล้วก็มีถั่ว
มีถั่วต้มถั่วหลอกลวงค่ะ พูดให้มันตลกเนาะ ถั่วต้มจ้า
วันนี้คงจะขายดีนะจำไม่ทันเลยเนาะ จ้า จ้ากำละ10 บาทยาย ไอ้ ผักปลอดสาร มันก็มีหนอนมั่งไม่หนอน
ไม่ต้องเกรงใจนะครับทาฟรีนะครับ
เขาปลูกเองเหมือนกัน
ขอเชิญเลยนะครับเก้าอี้ก็มีให้นั่ง
จ้ะ เอาปะกุดสิ
เออผมก็มี
สตางค์ก็ไม่ต้องเสีย
ของผมก็มี
มันนี่ก็ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องลงทุน
จ้ะ
ผมมีอยู่ประมาณ 500-600 ต้น
อะไรสักอย่าง เราให้ทาฟรีลองแวะกันมา
อ้าว คือหลายแท้
ลองทากันได้นะครับ
คือได้ผมเฮ็ดขายอยู่เนี่ยต้นละ4 บาท
สมุนไพร27 พฤษภาภูมิใจเต็มใจบริการทุกคนทุกท่านนะครับ
ฉันก็ปลูกไว้หลังบ้านพอได้กินเนี่ยว่าจะลงสักไร่ปีหน้านะ
จำป้ายชูโต๊ะไว้ให้ดีนะครับสีฟ้าขาวนะครับมีเพียงเจ้าเดียว
แต่มันดูแลยากเด้ผมว่า
ไม่ยากนะ
เท่านั้นอย่าให้สับสน
ฮะ
ไม่ยาก
นะครับ
ชอบน้ำไง
มันชอบน้ำ
ป้ายหลังร้านของเราก็เป็นสีฟ้าล้วนนะครับเขียนชัดเจนป้ายหน้ารถสมุนไพร27
น้ำน้อยก็ไม่
พฤษภาใช้เสียงของโจ้สะใจจังนะครับ
ทำไปขายไปเนาะวันนี้เนาะลูกค้ามาเร็วเนาะ
โจ้สะใจจังนะครับวันนี้ทาฟรีทุกคนนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับออกบริการกันทั่วประเทศนะครับมี 8 ทีมนะครับออกบริการกันฟรีไม่ต้องเกรงใจนะครับพ่อค้าแม่ขายเจอกันที่ไหนก็เข้ามาทาฟรีกันได้นะครับมาทดสอบทดลองใครยังไม่เคยได้ทดสอบทดลองกันนะครับก็ขอเชิญเลยนะครับทาฟรีทุกคนนะครับทาแล้วก็หายทุกคนนะครับหายกันไปหมดเลยไม่มีใครอยู่กับผมเลยสักคนทาแล้วก็หายกันไปเลยนะครับวันนี้
ลูกค้ามาเร็ว ชะอมถึงเวลาขายแล้วเราไม่ได้เก็บมาขายไงมันก็เลยงามยาวยาวมันก็ยาว
ขอเชิญเลยนะครับเก้าอี้มีให้นั่ง สตังก็ไม่ต้องเสียนะครับมันนี่ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับวันนี้ทาฟรีทุกคนนะครับพบกันเลยนะครับวันนี้ปวดเข่าปวดขามือชาเท้าชานะครับนิ้วล็อกกำมือไม่ได้คลายมือไม่ออกนิ้วหงิกนิ้วงอยืดเหยียดตรงไม่ได้นะครับเป็นรองช้ำเป็นตาปลาปวดเกาต์รูมาตอยนะครับ
ฝนแล้วก็ช่วงก่อนๆนะฝนมันตกเนาะ อุ้ยน้ำพอไอเมียเอ้ยน้ำผักตัวนี้ น้ำน้ำน้ำจ้าน้ำ
ปวดหลังกระดูกทับเส้นปวดหัวเข่าหัวเข่าเสื่อมวันนี้เราก็ทาฟรีนะครับขอเชิญเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ นะครับก็ขอเชิญมาทาน้ำมันสมุนไพรฟรีนะครับ สมุนไพร27 พฤษภานะครับวันนี้เราออกบริการทาฟรีนะครับนิ้วล็อกนะครับกำมือไม่ได้คลายมือไม่ออกนิ้วหงิกนิ้วงอยืดเหยียดตรงไม่ได้นะครับปวดตามข้อปวดตามเส้นปวดตามเอ็นนะครับปวดหัวเข่าหัวเข่าเสื่อมเป็นหินปูนมีน้ำมีหนองอยู่ในหัวเข่านะครับปวดตามข้อนะครับปวดข้อมือปวดข้อเท้านะครับปวดต้นคอคอเคล็ดนอนกกหมอนนะครับปวดหลังปวดเอวเป็นกระดูกทับเส้นเส้นทับกระดูกนะครับเขียวกระเบนเหน็บเจ็บกระดูกสันหลังหลังเอ็นคอเคล็ดเส้นพลิกขาแพลง
วันนี้ลูกค้ามาเร็วกำไปขายไป ดูก่อนจ้า
เมื่อยปวดบวมกล้ามเนื้ออักเสบนะครับ
บวบหอมบวบเหลี่ยม บวบบ้านๆผักบ้านๆจ้า
ก็ขอเชิญมาทาน้ำมันสมุนไพรกันฟรีนะครับ สมุนไพร27 พฤษภานะครับวันนี้เราได้ออกบริการทาฟรีนะครับไม่ต้องเกรงใจกันนะครับวันนี้ทาฟรีทุกคนนะครับ
10 บาทจ้ามะเขือพวง 10 บาท
ทีมงานของโจ้สะใจจังครับวันนี้ออกบริการทาฟรีนะครับสมุนไพร27 พฤษภาเรายังมีสมุนไพรสูตรดมนะครับสำหรับคนที่เป็นไซนัสนะครับ
ลูกค้ามาแล้วเอาลูกค้ามา 10 บาท10 บาทจ้า
ภูมิแพ้นะครับเป็นไมเกรนนะครับปวดหัวนะครับหายใจไม่ออกหายใจติดขัดนะครับมีน้ำมูกไหลนะครับแพ้ฝุ่นแพ้ละอองนะครับเป็นเกี่ยวกับไซนัสภูมิแพ้นะครับวันนี้เราก็มีสมุนไพรสูตรดมนะครับให้กับทุกคนได้ทดสอบทดลองกันนะครับ เราก็ทาฟรีครับขอเชิญเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับวันนี้ทาฟรีทุกคนนะครับสมุนไพร27
จ้า
พฤษภา นะครับเรายังมีสมุนไพรสูตรดมสำหรับคนที่เป็นไซนัสเป็นไมเกรนนะครับ สมุนไพร27พฤษภานะครับยังมีสมุนไพรแก้คันกลากเกลื้อนเชื้อราในเด็กนะครับอันนี้ทาฟรีนะครับขอเชิญเลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ พบกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ สมุนไพร 27 พฤษภานะครับ เรามาจากบ้านไดน้ำขุ่นตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ผมขอเรียนเชิญนะครับ
หน่อไม้เผาสวยจังเลยเนาะ
พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับ
มันเดินได้หลายคน
ท่านที่ปวดแขนปวดขา
เขาเดินไปแล้วเขาก็ไป
เผาดำขนาดนั้นไม่รู้เลี้ยงหรือลวกอะ
มือชาเท้าชานะครับ นิ้วล็อก
เออแล้วเวลาเขากลับเขาก็ไม่กลับห้องเก่า
กำมือไม่ได้คลายมือไม่ออก
หน่ออย่างใหญ่เลย
ไปกันทั้งสามคน
นิ้วหงิกนิ้วงอ ยืดเหยียดตรงไม่ได้นะครับ
เลี้ยง
ก็ขอเชิญมาทานน้ำมันสมุนไพรฟรีนะครับ
มันไม่ฝนไม่มี
สมุนไพร 27 พฤษภานะครับ
จ้ะ
วันนี้เราออกบริการทาฟรีนะครับ นิ้วล็อกนะครับกำมือไม่ได้คลายมือไม่ออก นิ้วหงิก นิ้วงอ ยืดเหยียดตรงไม่ได้นะครับ
ไม่โลสิ
ปวดตามข้อ ปวดตามเส้น ปวดตามเอ็นนะครับ ปวดหัวเข่า หัวเข่าเสื่อมเป็นหินปูน มีน้ำมีหนองอยู่ในหัวเข่านะครับ ปวดตามข้อนะครับ ปวดข้อมือ ปวดข้อเท้านะครับ
ได้
ปวดต้นคอคอเคล็ดนอนหง
เอาหมอปลาปลาทีปลาที
นะครับ ปวดหลัง ปวดเอว เป็นกระดูกทับเส้นเส้นทับกระดูกนะครับ
เป็นขาดซะก่อน
เจ็บกระเบน เจ็บกระดูกสันหลัง หลังเอ็นคอเส้นลิ้นขา
พรุ่งนี้ตั้งหลักใหม่
น้ำจะที่นี่ไงขอบคุณค่ะจ้านี่ไงหนู
แพลง เมื่อยปวดบวมกล้ามเนื้ออักเสบนะครับ
สองถุงจ้า
ก็ขอเชิญมาทานน้ำมันสมุนไพร
นี่
วันพระ
นะครับ
นั่งตก
สมุนไพร 27 พฤษภานะครับ วันนี้เราจะออกบริการทาฟรีนะครับ ไม่ต้อง
จ้ามัน เมื่อเช้ามันจะนึ่งปลาเอาถุงนึงมันข้างในมันขาวหวาน จ้า เอาถุงใส่ไป นี่ไง อ๋อจ้า20 บาทจ้า กำผักกูดไว้ทาน
โดนมือใช่ไหม
กำผักกูด กำไปขายไปวันนี้ จ้าขอบคุณค่ะ จ้า
พบกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ สมุนไพร 27 ชนิดราคานะครับ เรามาจากบ้านในน้ำขุ่นตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตรนะครับ
มาถึงก็ใส่ถุงแล้วก็กำขายได้เลยค่ะเพื่อนๆ ลูกค้าเดินเร็วค่ะวันนี้ เหลือไม่มากแล้วค่ะ เหลือมะเขืออยู่5 6 7ถุง แล้วก็เหลือผักกูดชะอมค่ะ บวบเหลือ1กำ เหลือกะเพรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ กะเพรานางรัก โหระพา เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ
ดีเมืองพิจิตรกันนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ
หนังแป๊ว
ไม่รู้วิชาอายพ่อค้าไม่ได้กินขนมนะครับ
เอาอะไรจ้าคุณลุง ชะอมเนาะ
หมาก็จะบาน
ครับเชื้อรากา
ขอบคุณมากๆค่ะ
คันในโลกผ้าคันหัวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็น
คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ